ครับผมนั่งคุยกับทุกคนครับ โชว์กล้ามปู Please say Aku cinta kamu. Aku cinta kamu. There's any series soon or no? Nope. วันที่16เจอกันใหม่วันที่16ผมไปไหนนะครับ อ๋อจำได้แหละ งานของพี่ก้องใช่ไหมครับผม ถ้าไปก็เจอกันครับ Your cat's name. The first one is Asa. Hazard, Asa. And the second one is Kante. Kante. <laughs> ล่าสุดจะลืมงานอีกแล้ว ใช่ครับ ปกติผมก็จำไม่ค่อยได้ครับ ว่าตัวเองมีงานวันไหนอะไรยังไงบ้างจำไม่ค่อยได้ผมยาวมาก You so cute. Thank you. เบียร์ในขณะที่อยู่ชินตะอวยพรวันเกิดล่วงหน้าให้หน่อยค่ะ ใกล้ถึงวันเกิดแล้ว Happy Birthday ครับผม ใครที่เกิดช่วงนี้นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับผมขอเป็นอวยพรผ่านนี้เลยแล้วกันครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ คนที่เกิดช่วงนี้นะครับผมคิดอะไรสมปรารถนาทุกเรื่องนะครับ อยากเห็นหน้าม้าไม่มีหน้าม้าครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับได้ไหมทรงนี้ได้ไหมอาซาทำอะไรอยู่ครับ อาซาหลับครับ ยกมือไหว้อวยพรละหนึ่ง <laughs> ผมยาวเร็วมากครับ Today is my birthday. Can you say happy birthday to me? Happy birthday to Avocados, right? เดี๋ยวนี้ต้องพกแบบที่คาดผมนะครับ เพราะว่ามัดผมไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวนี้จริงๆผมอยากมัดผมนะครับ แต่ว่าผมมัดผมแบบแต่ก่อนไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้แบบโตแล้วผมมันแบบอาจจะอ่อนแอกว่าตอนเด็กๆนิดนึงครับผม มันเลยแบบต้องใส่เป็นที่คาดแทนแล้วกันครับ Please notice me. กินหมูกรอบบ้างไหมช่วงนี้ ช่วงนี้หมูกรอบจะแวะมาบ้างเป็นบางวันครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะกินเป็นพวกสามชั้นอะไรอย่างนี้มากกว่าครับผม อะไรกองเต้ What will you do?